สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้เอสงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ลำบางนะครับ ไม้เอสลายสวยๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นทรงสเกลนะครับ สั้นๆนะครับ หน้าสั้นท้ายสั้นนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจหรือ ID LINE ได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ
Niggas in my grill tryna phase me.